เฮ้ยเดี๋ยวเจอสมพรเลยนายเล่นมั่งละไม่ต้องกลัวเดี๋ยว
เอางั้นเหรอ
เดี๋ยวเราคอยลุมเว้ย
เมื่อตะกี้ ไปขอตังค์พ่อมาแล้ว
ทำไม
พ่อให้ตังค์มาเพียบเลยวันนี้อยากจะไปเที่ยวงานวัด
เฮ้ยระดับเราเที่ยวงานวัดโจสารเลยแม่งไม่เน็ตเลยอ่ะ
โอ้โหมึงอยากเที่ยวมึงอยากไปเที่ยวไหนวะ
อย่างเรานี่ต้องไปนั่นเว้ย
ไปไหน
ซอยสามเว้ยซอยสาม
มีอะไรดีวะ
โอ้แม่งผับเพียบเลยอ่ะ
เพียบเลย
ร้านเพื่อชีวิตไงนายไม่เคยไปออกมาโคตรมันเลยเก๋าเจ๊งเลยอ่ะ
เก๋าจริง
อ่าโอ้โหลูกพี่เลยนี่ไว้นี่ไว้
โอ้โหมึงเห็นรีบเดินเลยใช่ไหม
โอ้ป๋าป๋า ป๋า ก่อนจะได้รางวัลป๋าผมว่าไฟจะดูดผมตายหรือเปล่าป๋าฮะ ซอยรักอะไร ซอยรักซอยเก้าวะเอาซอยอะไรสักซอยไหม บางรักซอยเก้า ไม่ซอยรักซอยเก้าเดี๋ยวก็ซอยยิกยิกหน่อย ขอบคุณครับ ให้ผมคนเดียวเลยเหรอ โอ้โหต้องแม่เป็นประธานมอบทุนโรงเรียนเลยนะถ่ายรูป ยืนยัน แอบ เอาแล้วไม่ให้น้องให้ไม่ให้เหรอ ลำเอียงเนี่ยเราเนี่ยลำเอียงตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ก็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 กำลังมอง
กำลังมองครับ
ก็อ๋อ
ไม่ต้องมองนานก็ได้
นี่
เนี่ยฟักเลยฟักเลย
นี่ เห็นรูปร่างอย่างนี้เว้ย
ไงวะ
ระดับอภิมหาเศรษฐอาหารนะเว้ย
เศรษฐี
เออเศรษฐี
โอ้โหมึงพูดไปได้
ล้อ ล้อเล่งหน้าเนี่ยนี่ นี่เจ้าของที่นะเว้ย
เจ้าของที่
เออ
ที่นี่เหรอวะ
ที่เคียบุรี อะอะไร ทำไมหมาเนี่ย โอ้ เข้าทรงให้เสร็จแล้วมาคุยกับผมไหม คุยไม่รู้เรื่องมีองค์แล้วนี่เรามีองค์แล้วนี่มีองค์แล้วเนี่ย ล้อเล่งล้อเล่งหน้าหรือหรือจะเอา เฮ้ยเราหาเรื่องขบวนโรงลิเกกว่าอย่าไปข้างล่างเลยว่าเดี๋ยวโดนล่ะ
โดนเลยถ้ามึงลงไปหนึ่งโดนเลย
โอ้ตายเขาเก๋าว่ากูอีกไอ้สา
กูว่ามึงเก่าแล้วมึงเจอเขาเก่ากว่า
เฮ้ยเราไปหาเรื่องไอ้สมพรดีกว่า
จะไปเหรอ
พ่อเราตามใจกลัวอะไรวะ
เราไม่ต้องกลัวเรารีบไปจะดีกว่า
โอเค
ตัวโกงทนลำบาก
เฮ้ย
ออกฉากก็เป็นตัวโกงมีไหมนะแม่เธอยังจะรักตัวโกงที่เป็นลิเก
แควกแควก
ตัวโกง
แควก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 มีสเปคแควก
โอ้เต็มที่ไปเลย โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบแต่พระเอกลิเก
เฮ้ยจ้า
มีไหมและพวกเจเจจะรักลิเกที่เป็นตัวโกงตัวโกงตัวโกงไปกันดีกว่าเดี๋ยวได้เรื่อง
ไป หายเรื่องทอง
เช็คละเช็ค